นี่ครับพี่ๆเขานั่งล้อมวงกันอยู่ เดี๋ยวเราจะไปจับเขาคุยกับพวกพี่เขา ถามเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ที่ได้ช่วยเหลือผู้คน ความประทับใจและเรื่องสยองนะครับ
ตามมาทำความรู้จักกับพวกพี่ๆเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัส
สวัสดีค่ะ
รบกวนพี่ช่วยแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมได้รู้จักหน่อยนะครับ
อ่าครับพี่พี่ม่อนครับนครหลวงห้าศูนย์สองครับ
ครับผม
ผมแอดครับนครหลวงห้าหนึ่งศูนย์ครับ
เบียร์ครับนครหลวงห้าหนึ่งหนึ่งครับ
น้องหมอนครหลวงห้าศูนย์ห้า
ยนต์ครับนครหลวงห้าศูนย์สาม
สารครับนครหลวงห้าศูนย์หนึ่งครับ
อันครับกู้ภัยหนึ่งสี่สามสาม
ตั้มครับ เมืองสามสามสองครับ
อาออส
อาออสยังไม่มีเลขครับ <laughs> เป็นสมาชิกใหม่ครับผม
แล้วพวกพี่เคยเจอแบบว่าเหตุการณ์หรือประสบการณ์ที่แบบว่า ไม่มีตัวตนนะคะ เรียกง่ายๆแบบว่าสิ่งที่ไม่มีตัวตนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เจออยู่นะรถคันนี้เป็นอ่าเจอตลอด คนอื่นก็จะเจอตลอดเจ้าของรถก็จะเจอตลอดเพราะว่าเวลาไปส่งศพบางครั้งเขาคือวิญญาณเขาไม่ได้ไป คือวิญญาณเขาจะอยู่ในรถ
ดูเราก็ได้ส่งศพกลับมาแล้วยังมีกลิ่น
ว่าเคยเจอเคสจริงๆเลยเจอที่ปั๊มปตทไปจอดตรงปั๊มปตทบ้านนา มีคนที่ปั๊มพวกเด็กปั๊มเขาเจอมาถอดเสื้อแล้วก็ยืนเช็ดรถเช็ดรถเช็ดอะไรให้เรียบร้อยคนนั้นที่ไปส่งไปส่งแถวบางบัวทองเขากลับมา วันเกิดลูกเขาเขาขี่มอเตอร์ไซค์จะเอาของเล่นไปให้ลูกเขาแต่ไปไม่ถึง คือเขาชนชนรถพ่วงสิบล้อแล้วเขาก็ไหลไปใต้ท้องรถ แต่ตอนนั้นคือเขายังมีชีวิตอยู่ นี่ก็เป็นคนปั๊มเขาแล้วคือเขาปั๊มไม่ขึ้นแล้วแล้วตัวเขาใหญ่มาก เขาขาดอากาศหายใจแล้วอ่ะก็เลยช่วยเขาไม่ได้ ไปปั๊มที่โรงพยาบาลอีกก็ปั๊มไม่ได้ช่วยช่วยเขาไม่ได้ ก็บางครั้งก็ร้องไห้เสียใจว่าทำไมเราช่วยเขาไม่ได้
นี่จะมีคนเคยเห็นบ่อยนะนั่งอยู่ท้ายรถนั่งหวีผมหรืออะไรเงี้ยแต่เขาเขาเขาเคยเห็น
คันนี้จะมีอยู่ตลอด
กรุณาเอาไปจอดที่อื่นไหมครับ
บางคนก็จูนมันจูนก็ติดแต่ถึงจะถึงจะมองเห็นกันอ่าถ้าถ้าคนจิตแข็งๆก็เห็น
ไม่เคยเจอไหม
อันนี้พูด
ไม่เคยเจอ
อันนี้พูดดี
มีจูนติดครับมันจูนก็ติดมันถึงจะ
อ่าทีนี้
เพราะว่ามันมันซ้อนกันอยู่สอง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 โลกน่ะวิญญาณกับโลกความจริง
อันนี้เคยคุยกับ
มันซ้อนกันอยู่แต่คนจูนติดก็คือจะเห็นไง
อย่างอย่างอย่างพี่ก็เคยเจอเคสผูกคอตายนะครับ ไปเก็บที่วัดป้อมรามันใกล้ๆกับวัดป้อมรามันก็คือเป็นเป็นปู่ของลูกข่าย ลูกข่ายในจุดตอนนั้นอยู่จุดเมืองอยู่ครับอยู่วงเวียนน้ำพุเมื่อก่อนนี้อยู่ที่วงเวียนน้ำพุก็คือ ปลดปลดปลดร่างของปู่เนี่ยออกจากจากตรงที่ผูกคอตายแล้วก็นำส่งนิติเวช
ค่ะ
นำส่งนิติเวชเพื่อผ่าผ่าพิสูจน์ ผ่าพิสูจน์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปรับศพ แล้วก็ไปส่งที่วัดป้อมรามัน นะครับแล้วก็ ก็เข้ากะพี่ก็ไปทำงาน ตกเที่ยงคืนเนี่ยพักเบรกทานข้าวแต่ส่วนใหญ่ถ้าเข้ากะก็คือจะนอนพัก
อันดูดูเคสตกสามศพตรงนี้นะ อันนี้ที่ตกสามศพตรงนี้นี่ดูนี่ก่อน
ก็ ปู่เนี่ยไปไปดึง
อันนี้คนท้องนะท้องท้องสี่เดือน
ไปดึงกางเกง
สามเดือน
ไปดึงกางเกงแล้วก็บอกว่า
ท้องสามเดือน
อันอันดูดู
หนุ่มปู่หิว ปู่หิวพี่ก็เลยโทรกลับมาบอกลูกชายซึ่งเป็นหลานเนี่ย
นี่นี่
บอกว่าอ่าต้น
ให้ให้เขาก๊อปปี้ไปดิก๊อปปี้รูปไป
เอาอะไรให้ปู่กินหรือยังเอาอะไรมาวางข้างโลงแล้วจุดธูป
นี่ ไปคิดอะไรมาก เราคิดอะไรมากไม่มีอะไรหรอก
ให้ปู่หรือยัง
เอาอยากเห็นว่าดูงี้นี่เอา
ก็บอกว่ายังเลยพี่ กำลังทำอยู่ กำลังทำซึ่งเขาเขาจัดเตรียมเอาไว้
เอานี่เราทำกันอย่างเงี้ยเนี่ย ทำกันอย่างเงี้ย
กำลังจะไว้ข้างโลง
นอนไม่หลับแน่
แล้วก็ญาติญาติเนี่ยเห็นปู่เดินเดินอยู่รอบๆศาลา ก็ ประสบการณ์พี่ ตรงนี้นะที่เจอแบบเห็นจะๆเลยที่มามาสะกิดตอนที่ที่นอน
มันมันแล้วแต่คนมันเยอะอ่ะหลายที่ครับมันเยอะแล้วแต่
ใช่มันเยอะมันเยอะมันมีหลายเคส
หลายเคสครับ